สวัสดีครับท่านผู้ชม บ่าวสารนะครับวันนี้จะพามาล้างพัดลม ฝุ่นเยอะนะครับพัดลมไม่เย็นเพราะว่าฝุ่นเกาะเยอะ เราจะนำพัดลมไปล้างนะครับ เพื่อล้างฝุ่นออกที่เกาะอยู่ตามรอบๆเนี่ย ล้างฝุ่นออก แล้วก็ จะมานำมาใส่ใหม่ ล้างทำความสะอาดก่อนครับ แกะก่อนนะครับ แกะก่อน ความเย็นน้อยก็เยอะ แกะก่อนล้าง เป็นไงครับแกะให้ล้างน้อยเยอะความเย็นลงครับผม
โอ้เย็นสบายเลยนี่เห็นไหมครับการล้างพัดลม ล้างเอาฝุ่นออก พอฝุ่นออกแล้ว มาประกอบเข้าเป่า เย็นสบายเลยสุดยอดเลยครับ